สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมิวนะคะ B-MED Channel วันนี้นะคะ จะมาพูดถึง 5 อาหารแนะนำป้องกันโรคหัวใจกันค่ะ 1 ค่ะ กินน้ำมันปลานะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็ถั่วเปลือกแข็งค่ะ 2 กินถั่วเหลืองค่ะ 3 กินธัญพืชไม่ขัดสีค่ะ 4 กินผักผลไม้ค่ะ และ 5 นะคะ กินวิตามิน B ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน